กูน่าจะดักต่อ
โอเมนมาสอน
โอ้โห
เลสแม่งโดดมายิงกูไอ้เชี่ย
อ่า
ก่อนที่โอ้ เยี่ยลูกซองโอนี้เนี่ย จริงหน่อยเพื่อนจริงหน่อยมันแบบมา
เหี้ยลูกซองไอ้สัตว์โ
เออ
ลูกซอง มันกระโดดยิงกูอะเพื่อน
คตรเชี่ย
กระโดดยิงกูหัวคิดว่าไงวะ
เลสแม่งแบบดึงดึงโบ๊ะเต็มหัวกูเลยสโมกกูยังไม่ทันลงไงแม่งเดินมาแล้ว
มีแค่ว่ากูไม่ใจเลสอะ
คุกไปบีดิ
กูไม่สโมกแล้ววันเวย์เหี้ย
ฮะ แล้วไม่บอกแต่แรก ให้กูเดินเวิร์งเลย
งั้นเดี๋ยวกูดักทางเข้าให้
ไประวังนะมันชอบเล่นสองตัว
มานี่มานี่
อย่างนี้เงียบ
มาที่เดิมมาที่เดิม
Bot recalling my bot.
เชย
เอา
โอ้โห
ขึ้นไปบนตัวหนึ่ง
เข้าลึกอะ
เลสเจ็บเลสแตก
One down.
เฮ้ยลูกซองแล้วเพื่อน โอเมนลูกซอง
One enemy remaining.
ไป
ไปดาว
หน้ากูตัวท้ายเจ็บเจ็บเจ็บ
ดาวนะกู
เดี๋ยวเรามากำลังไปแป๊บนึง
เนี่ยกระโดดยิงเนี่ยมาดิ
สวย
พิมพ์ไป
เจอสติงเกอร์โนหนึ่งกูไปไอ้สัตว์
สามสาม สาม
ไปเลยไปเลยรอบัฟท้ายเกม
ใครคนพิมพ์วะ
สามเลยสามศพ
เหี้ยมันซื้อโอดินมาวิงสามไอ้สัตว์ เหี้ยมึงเนี่ย
คือจอยเหรอ่ะ
ไอ้นี่พิมพ์มา
เออ
ไอ้เอสเอสเนี่ยมันชื่อใครวะนะออสชื่อจอย
กูเอาเจนไม่อยู่อ่ะมากูมาเอาเจนให้ดี
มันไม่ได้เก่งหรอกบอกให้
ดักนี้ให้
แม่งแดดมายิงกูเลยอ่ะ
เข้ามานี่มานี่
มานี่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 หมดเลยหมดเลย
Alarm bot down.
พี่ถอย
เช็คเข้ามาแล้ว
โอ้เดี๋ยวมันแดดมา
จอยแตก
Spike down B.
ใครอยู่มัน
โอ้โห เขาหาที่หมด ช่วยซี่หน่อย
ขวาบนมาร์เก็ต
สวยเพื่อน
บนมาร์เก็ตตัวท้าย เหลือใคร
เจ็บกูเจ็บ
สวย นั่นแหละ โมจะดูข้างหน้าไม่ได้ดูข้างหลังขอโทษ
มาร์เก็ตมันวิ่งเข้ามาเพิ่งเดินมา มันแดดมามันแดดใส่อะมาร์เก็ตอะ
เหี้ย กูดรอปให้ได้นะเบสกูดรอปให้ได้อะเบส
มีปืนอยู่มีปืนอยู่เขาดักตาหน้าก็ได้
ไม่ได้เล่นไหน
ไม่เอาตังค์มาจากไหน
กูไปเล่นทางเข้าหน่อยดิทางเข้
กูไม่ได้ซื้อปืนเลย
แน่ๆกูดักนี้ให้
าไซต์เออะ
กูดักตรงนี้ให้
แม่งลอยมาแม่งแดนมาเลยอ่ะเจ็ด
Get out of my way.
อุ้ยรอบนี้เปิดอันติด้วย
มีไปสองเล่มละมีไปสองเล่มละ
เอามิดป่ะมิดป่ะมิดป่ะ
สมองกูสมองปิดกูสมองปิดกู
เล่มละ มีสามเล่มละ
อยู่ครบไหมมิดยังมาอยู่วะอยู่วะ
ครับมีครับ เดี๋ยวเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อยเดี๋ยวยิงกันติ
มันจะเข้าแล้วมันจะเข้านะมันเข้าเอนะ
ไม่ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วกูเชิญโดน
เข้าไหนเข้าไหน
เดี๋ยวกูจะบายเบส
เข้าเอ
เข้าแล้วเข้าแล้วกูบาย โอเมโดนบาย
กูจะตายระวังมาก่อนเลย
สวยเพื่อน เฮ้ย
โอ้เจ็บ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 ทุกตัวเจ็บทุกตัว
เจ็บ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 ก็เจ็บเจ็บก็เจ็บ
จะแตก
โอดินเกย์พ่อมึงอะซื้อมาไอ้ควาย
แตก
One enemy remaining. Spike
โอเมนล่าสุดอยู่ในสโมกนะ
ไว้ซาว
มาต่อยเยอะกันวิ่งมาต่อยเยอะ
โอ้ยอยู่
เดี๋ยวมัน
เออ
ไปแล้วไป
สดลงไปอ่ะ
เฮ้ย
แล้วไปแล้ว
แตก
ไม่วิ่งไปเดินอะไรกันวะ
มันเข้ามาได้ไงวะ
มาดิ มันอยู่ในสมองไว้อะ
อ๋อ
มันบอกกูใช้โอดินกูเป็นเกย์ไอ้เหี้ยแต่กูเก็บมาจากของคิวจอย
บอกมาดิโอดินคิวจอย ยูเค
ไปเลยให้มันพูดคนเดียวให้มันพูดคนเดียวไอ้เหี้ย
โย
ให้มันพิมพ์เฮ้ยให้มันร้องไป
เฮ้ยเราไอ้นี่ได้เนี่ย เรา report ได้เนี่ย
รอ easy อยู่
เรา report
เออรอท้ายเกม
ได้
เดี๋ยวมากระลาดเอ้ยมา market ตัวเดียว
เจ็ดอะชอบแดดมาเล่นไวเจ็ดอะ
ฝั่งโน้น
มานี่
นี่
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
โอเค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 
เอ้า
ที่ถอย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 กลับมาหน่อยถอยกลับมาหน่อย
เล่นอยู่ไหม
ไม่
วิ่งมาดักมิดเดียวเพื่อน
มันถ้ามันเข้ามันนั่นกู
โอ้โหย ไม่มีทางหนีไม่มี
ถอย ที่ถอยไม่ได้ที่ถอยไม่ได้ที่ถอยไม่ได้ที่ถอยได้ถอยได้เอามา
หนีไม่ได้
ถามมากัน
เลยเอามาแล้วเอามาเอ้ย
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยแม่งดักเลยอยู่เฮ้ยไอ้พวกแอ๊ะ
ยันหลังมีโอดินเกือบตาย
ให้มันวางให้มันวางครับ
อยู่ในอยู่ในคิวจอยอยู่ในคิวจอยอยู่ใน
ไอ้เจ้าข้างในเจ้าข้างใน
จะตายจะตาย
ก็ได้พวกไอ้สัส
กายอยู่ใน
เกือบตาย
โอ้โหไม่น่าไปตีเลย
One enemy remaining.
ดีแล้วเห็นมาก่อนเพื่อน
ข้างใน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  กูบายกูบาย
โอ้โหบายใส่กูดิ
คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
ไอ้นาย
เอาเลย
ไอ้พวกโคตรหาโอเมนอะ
ดีนะเพื่อนกูเช็ค โอ้โหเกือบตาย
ขอโทษ
สัตว์เจอเป้า KFC กูใครก็ได้
เฮียต้องบอกเอาเลย
กูไม่เก็บสัก
ครับ
บ้องบ้องเวลเลอร์เลยเมื่อกี้
ทีอ่ะ ขอได้นะเบ้ขอได้นะ
กูจะวาย
อย่าง
มีปืนเยอะมีปืนอยู่
อย่างฮาเลยเว้ย
มันยิงไม่โดนเพื่อน
โอ้แล้วกูวาง
กูรวยนะกูรวยนะซื้อได้
ว่าแล้วต้องมึงแม่ง
กูรวยจัดเลยอะ
เดี๋ยวกูอยากรวยอ่ะกูไม่เคยปืนแต่กูแบ่งโอดินมาตั้งแต่เกมสามอะเพื่อน
กูก็รวยเพื่อน โอ้เมื่อกี้เกือบจะตาเกือบขาด
ไอสัตว์อยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยลูกซองแล้วเนี่ยนะ
เดี๋ยวมองมาเริ่มเลย
เข้านี่นะเสียงมานี่
มีเยอะมีเยอะมีเยอะมีออฟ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 
ไม่เยอะไม่เยอะ
มีออฟด้วย
จะเล่นออฟ
ระวังระวังอย่าเล่นเสี่ยง
เอ้า
อย่าโผล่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 ไม่ต้องโผล่
ไม่ ไม่โผล่ไม่โผล่
เนี่ยเต็ม
ระวัง
บายบายบาย
เข้าแล้ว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 
บายคิวจอยบายคิวจอย
พับพี่
จอยโดนบาย
เข้า
เอ้ยหลังมาหลังมา เบสระวังเข้ามาแล้ว
จอยคิวจอยเจ็บนะ
ทำมิดยังอยู่ป่ะ
คิวจอยหาย
เออมันจะน่าจะดัก
จับมิดอยู่
เฮ้ยเข้ากูเข้ากูมันไประเบิดมา
สมมติกูละ
โอ้ยเหี้ย
เวทมา
เจ็บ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 
เจอเล่นไม่ได้
โอ้โหกูโดนกระโดดใส่เป็น
ไม่ได้ละ
วันนั้นลูกซองยิงกูแตกเพื่อน
เรียบร้อย
ไอ้กู
วันนี้ไปถาม
สวยขีด
ขอ
พวกกูแตก
ไม่ดีครับไม่ดี
มิดกูขอมิดกูขอเออเอาเลย
เบสเบสเบสซื้อให้ซื้อให้
เอ้ยใครมีอันติได้เล่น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 อันติไปก่อนนะ
ถ้ากู
เอาปืนไปเอาปืนไป
จะเล่นมิดอ่ะกูจะเอาออฟ ลองเอาออฟวัดมันดู
เอาออฟไปก่อนก็ได้
ไม่ได้ติใช่ปะ
เออกูว่าจะเล่นอันติ
เล่นอันติไปก่อนเล่นอันติก่อน
เบสจะเล่นมิดปะล่ะจะตีเล่นมิดปะล่ะ
เมื่อกี้ใครซื้อออฟอ่ะ
เล่นเล่นมิดไปก่อนเล่นมิดไปก่อนเล่นอันติ
Placing swarm grenade.
ให้กูเล่นก่อนมาเกมเนี้ย
เออเล่นเล่นออฟไปก่อนก็ได้
มานี่มานี่มานี่หมดหมดหมด
เฮ้ยเจ็ดเข้ากู
พอแล้วพอแล้ว
เจ็ดมีดหมดแล้วมีดหมดแล้ว
ไอ้สักสมองผิดไอ้เหี้ย
สวย อ้าวเหี้ยคุณรู้
เยอะเยอะเยอะ
อาจจะกลับหรือเปล่า
จบแล้วพี่ แตก
สวย
โบ๊ก
เฮ้ยมันปล่อยหมามา
แตก
สวย
หมาจะตายหมาจะตาย
มาตายแล้วเรียบร้อย
เว้ยเพื่อน
One enemy
เอา
แตก
remaining.
แปด
เออสกายเมนตินะ
ว่าค่ะ
สวยนั่นแหละ
สวย เบสมีมาเชียร์อีกตัวนึงใช่ปะ
หมาละหนึ่ง
ใช่
หมาปะหมาปะ
เฮ้ย
โดดมาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าไหน
แจ๊ด
เจ็ดอยู่ใต้
เอเอ
เข้าเอเข้า
ตีนกูเจ็ดอยู่ใต้ตีนกูเหมือนเดิม
เชยเอ้ยสัตว์ยังอยู่นี่หว่าคิวจอย
ระเบิดตก
สวยสวย
จะตายเพื่อน
Spike down A.
เจ็ดใต้ตีนกู
กูจะตายเพื่อนใครก็ได้ไปช่วยดูหน่อยดิ
คิวจอยล็อกนะ อยู่ขวา
กูออกไปไม่ได้กูออกไปวัดไม่ได้เพื่อน
ออกห้ามออกห้ามออกออก
ไปแล้ว
ตีดูให้หน่อยดิตี
กูเองเว้ย
เฮ้ยคิวจอยมานี่แล้ว
เดี๋ยวจอยเจ็บเดี๋ยวจอยเจ็บ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อะไรวะ
สบายไม่เก็บมันเก็บสบายไม่ได้
โอ้เชี่ย
เฮ้ยกูโดนเม็ดเดียว
เจ็ตรีเฟกมันโคตรดีอ่ะ
กูไม่มีเลือดอ่ะ สวยระวังบนเฮเว่นระวังบนเฮเว่น
One enemy remaining.
สวย
เฮเว่นเฮเว่นเฮเว่น
สวย
ระวังระวังข้างล่างข้างล่างมีออฟ
ออฟออฟ
70 70 70 70 70
ตั้งหุ่นได้ตั้งหุ่นได้เอาไปตั้งหุ่นหน้าประตู สวย
ไม่ต้อง
สวยดี
เก็บออฟมาเพื่อนเก็บออฟมากูบายให้
ไอ้สัตว์
In the half.
ได้อยู่ได้อยู่
กูขอออฟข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 อ
เบสวัดป่ะเบสเอาออฟวัดอ่ะ
อะไรนะพก
อาจจะเอาออฟไปวัดเลย
ไอ้จอบไง
ไม่คนหนึ่งเอาออฟ
เออใครมีตังค์ซื้อให้กูมั้งอะ ร้านสุดท้ายปะ
เบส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 
ใช่ เบส
เบ
มีอยู่เบส
ดอกไป
เฮ้ยกดผิด
กูแดนไม่ได้ว่ะกูเชื่อกูไม่มีแดนนี่หว่า
นี่ไงเราก็ตั้งหุ่น
เยี่ยม ถ้ากูไม่โดนบายอะกูเก็บกูเอาเจ็ตไปได้แล้วไอ้เหี้ย
โล เหมือนมันรู้ว่ามันเอามาเชียร์มายิง
เจ้าเดี๋ยวกูล็อกขวาให้
กูนึกว่าเสียงไอ้เบสไอ้เชี่ยมันเดินอยู่ข้างหูกูชิกฉักชิกฉักไอ้สัตว์
อีกตัวหนึ่ง
ยอมแล้วน่ะ
โค้งให้กูโค้งป่ะ
สวย
ได้เพื่อน
เดี๋ยวกูโค้งเดี๋ยวกู
อะไรแค่นั้นแหละ มันเก็บเอาอีกเก็บเอาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ อยู่เต็มเลยเต็มเลยสองตัวสองตัว
โค้งอะ
รอเทสกูรอเทส
มีตัวเก็บบิดเอ้ยมีตัวเก็บอัพไปแล้ว
อุ้ยโอ้โห พลาดหน่อยนึงไล่ไม่ทันมัน
โค้งอ้อม
Switching sides.
กูบินไงเพื่อนที่กูแดดไปอ่ะ
ไอ้พวกกูแดงไปสบายอ่ะ
กูแดดไปเอาไงเพื่อนกูไม่คิดว่ามันจะมาเร็วจัดเลย
อ่ะข้อไหน
เนี่ย
เวลา
กูต้องซื้อบายไอ้สัสไม่ให้เข้าไซส์ไม่ได้แน่เลยโซกละ
ไปบ้าง
เร็วจัดเลยอ่ะเมื่อกี้
ลำบากเข้าซ้ายไอ้เหี้ยมีคิวจอยได้ฟังก่อน
เราไม่มีแฟลชอะดิ
ใครจะวัดนี่ใครจะวัด
เออ เดี๋ยวกูดูหลังให้ไม่ต้องวัดหรอกไอ้เหี้ยแม่งแม่น
ใครจะวัด
เราไม่ได้อยู่มันได้แต่ไม่เสี่ยงดีกว่าให้เรา
เออ
เอ้ยมันเล่นเร็วเนี่ยมันเล่นเร็วมันเล่นเร็วมันดันมันดัน
ทีมมันไอ้นี่เรา
ไปเลยไป
ไปปิดประตู
วางเลย
เลยไปเลย
ปิดประตู
วางเลยวางเลยวางเลย
ไม่ประตูปิดไม่
เฮ้ย
ประตูพังประตูพัง
ได้
มันกลับแล้วกลับหาพวกมึงแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่แอบเลยแอบเลยกูเล่นไหน
เล่นนอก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 ใครเล่นใครเล่นอะไรนะ
สามตัวสามตัวสามตัว
ครบแล้วปะ เดี๋ยวกู
โอ้
ล็อกหลังฮะเดี๋ยวกูล็อกหลังฮะ
สมองเว้นข้างบนให้นะ
มองอ่ะไปใส่
สวย
สวย
ล็อกหลังอยู่
น่าจะอ้อมปะ
เฮเว่นไม่มีเสียงเฮ้ยมี
นานจัง บนบนบน
เฮ้ยไม่บอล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 
One enemy remaining.
สวย
สวย
ดูกระดาษอยู่
ไอ้กูรู้หรอฮะ
เฮเว่นเงียบอ่ะเพื่อน
มานี่จ๊อบจ๊อบ
อยู่บนประมาณนี้ นี่เป็นไรวะ โอ้โห
สวย
เฮ้ย
เอามึงอยู่ในไทย
จังหวะติ๊กตอก
เอามึงอยู่ในไทย
ปืนพกระยะกลางกูกับใครก็ได้ไอ้เชี่ย
ไม่มีใคร
วินแรกกูแค่โดนไถเฉยหรอก แม่งรถไถใส่กูซะ
เออ
อุ้ยเกมสองกับซื้อเต็มแม็กได้ทุกอย่างเลยเหรอเกมสองเกมสามมันอะ
แล้วได้คิว200ไงเพื่อนได้คิวหนึ่งได้200
เล่นเกมอะไร
บาทเกมที่สอง
กู
สอง
กูซื้อครบทุกอย่างแล้วอะ
อันนี้เกม
สังหารได้200วางไอ้นี่วางระเบิดได้ 3
แต่แพ้มาสวยนะเว้ยจ๊อบ
ไม่เล่นไม่เล่นมิดดีกว่าเข้าซ้ายเลย
มีเจ้ามี
สกายปล่อยนกมา
ใครแฟด
ลองดันนะ
มันดันแต่มันดันไม่ลึก
ดูให้ดูให้ละเอาละ
ดัน
ฆ่าได้นะ
เจ็บโดนกูไปสองที
แตก
จะบายกูจะบาย
เล่นเลยสัตว์
บายมาร์เก็ตบายมาร์เก็ต
เก็บปืนได้เก็บปืนได้คนนึงเก็บปืนก่อน
มาเก็บ
กูเล่นหลังให้กูเล่นหลัง
หลัง
เฮ้ยหลัง
ฮุกฮุก
มา
มาหลังมาหลังมาหลังมา
ฮุกเก็บปืนฮุก
ทำเลยนะทำเลย
มา
เจ็
ไปหลังมา
ตมานี่หลังหลังเพราะว่าเอ้ยโอเมนโอเมน
เหลือเจ็บเหลือเจ็บเหลือเจ็บ
วาร์ปเข้าไปแล้ววาร์ปเข้าไปแล้ว
ผมเองไม่เห็นแล้วเพื่อน
ไอ
เลดแตกหลังมาหลังมาอยู่หลังไม่ใช่อยู่ market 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 market
มาเก็ตมาเก็ต มาเก็ต
เดี๋ยวมัน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยเอาโอ้โหออกสโมกไปเจอ
โฮไปเลยโฮไปเลยโฮไปเลย
ไม่ไอเจ็ตฝั่งมันปิงเจ็ตฝั่งมันปิง
แล้วกูยิงโดน กูยิงไอ้นี่เลยนะกูยิงโดนไอ้นี่เลยนะคิวจอย
เจ็ตฝั่งมันเล่นไม่ได้แล้ว
โหได้โหได้โหได้
โอ้ไอ้เหี้ย
กูโดนออกไปโดนมาเชลยิงเลือดกูไม่มี
ปล่อยมันหันหลังให้กู
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมา
อยู่
ปล่อยมันหันหลังให้กู
อยู่นี่
ผมมาไอ้สัตว์
มันไผ่
โอ้โหไอ้เบส
โอ้โห
ไม่เห็นกู
ไม่นะ
โอ้มันไม่เห็นมึง
เชี่ย มันอุตส่าห์จะฟันกูเมื่อกี้จะมาฟันมันคืนนะเฮ้ย
ปาสโมกอยู่สแปม
เออ
ว่ามิดไม่ต้องเล่นเลยดีกว่า
เออ
ไม่ได้เล่นเลยจะไม่วิ่งมา ต้องวิ่งออกมาเนี่ยต้องวิ่งมาจากไอเนี่ยไอคัมบี้อ่ะวิ่งออกมาอยู่ตรงเนี้ย
มิดปล่อยเลย
กูงงเลยเพื่อนตกลงกู
ไม่แล้วกูสโมกไปแล้วมันยิงทะลุสโมกเลยนะ
กูก็โดนหลอกนะ
มันก็น่าจะโผล่ไปก่อนนะไม่น่าหรอก
ยังไม่ได้โผล่เลยวิ่งออกมา
มีสกายอยู่มันจะปล่อยหมาปล่อยหมากับปล่อยไอ้นี่มาปล่อยเสือมา
วิ่งออกมาตรงเนี้ย
รอก่อนก็ได้ค่อยเข้า
กัดจนได้กูใส่ยิงแบบ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน โอเมนชอบมาตรงเนี้ยไอ้เชี่ยแม่งยิงหัวโกเมื่อกี้
เพื่อออกไม่ได้สุดท้ายอยู่ที่กู
ว้ามาเช็คดู
เออชอบไปไหนอ่ะ
ไปลองขวา market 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 market
ถ่ายเข้าไปนะ
อืม
มิดมีตัวหนึ่ง
โอ้จะตาย ทำไมโอ้ยเอาห้องมันยิงทะลุสมองไผ่มึงดูดิ มึงคิดว่ามันรู้ได้ไงวะเพื่อนเสียงตีนก็ไม่หลุด
มันได้ไง
อะไรอ่ะ
มีปะ
มันรู้ได้ไงอ่ะ
เอองงป่ะอยู่ดีมันก็ยิง
โลนะ โลวะ
อุ้ย
มาเกียว
เออให้มันจบที่วินนี้ไปเลย
เออหาจบที่ลาวหนีไปเพื่อน
วัดมันเอง
สโมกหลอกอ่ะ
วิ่งออกมาดิ วิ่งออกมา กูดักมึงอยู่แค่นั้น
เออเนี่ยจ๊อบมันก็กระโดดเป็น
เฮ้ยมาสเปรย์หน้าบี
ฮะ
มันก็กระโดดเป็นแบบ
อะไรนะ
เช็คข้างในยังเผื่อข้างใน มีนะข้างในเนี่ย
Time to come back ไอสัตว์
เออมีกลิ่นว่ะข้างในเดี๋ยวกูดูหุ่นก่อน
จะตายนะ
นี่ไง
มันวางกับดักไว้นะ เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยหลังมา
หลังอ่ะ
หลังหลังหลัง
อุ้ย โอ้โห
โอ้ยโดนบายโดนบาย
เกิน
กูโดนบายเพื่อนกูโดนบาย
สวยสวยสวย
สกายสกายอยู่มิดสกายอยู่มิด
One enemy remaining.
แตก
มามามายิงมาด้วย
หน้ากู
นะ
50 50
สวย
วิ่งออกมาไม่มีใครล็อกให้
สวย
นี่ขอโทษนะครับทุกคนแต่มันต้องพิมพ์